มีแต่เรื่องตรงนี้ที่เราพูดกันทุกวัน
ครับ
มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะไปแก้ไขแล้วเราจะไปเริ่มต้นกันอย่างไร ดูมันบ้านเมืองมันมืดไปหมดมัน มันหาทางออกไม่ค่อยจะได้ เอ่อท่านผู้รู้ต่างๆได้แสดงความคิดเห็นเราเห็นด้วยทั้งสิ้น แต่เรายังไม่เห็นเลย ว่าเราจะแก้ออกไปทางไหนประเทศชาติจะออกไปทางไหน
ทางออกครับ ครับ
มีข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนถามว่า หนึ่ง เรื่องสถาบัน นะครับเรื่องสถาบันเนี่ย มีนโยบายอย่างไรหรือว่ามีอะไรที่พอจะมาเป็นเครื่องค้ำจุน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่ว่า แดงออกมาเต็มเต็มไปหมดแล้วเขาอหังการมากครับ
ครับ
ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายไม่ได้เกรงกลัวอะไรใดทั้งสิ้นการพูดจาต่างๆโอหังยโส คือเขา เขามันใหญ่จริงๆอะครับ
ครับ
อันเนี้ยนะเออผมขอย้อนไปตรงนี้นิดหนึ่งว่า ผมนึกในเอ๊ะขำๆอยู่เหมือนกันนะว่าวันที่วันเลือกตั้งนะฝนตกหนักมากเลย ตกหนักจริงๆทั่วประเทศเชียงหมงเชียงใหม่ทั่วประเทศตกหนักมาก ผมได้เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าฝนตกขี้หมูไหลเนี่ย ไอ้ที่เหลือก็ต่อเองแล้วไม่เป็นความจริงซะด้วย มันเป็นความจริงอย่างนั้นแต่ด้วยว่าโอ้โหดูดูแล้วเนี่ย ไอ้สี่ห้าสัตว์ที่ว่านั้นเข้าสภากันเต็มไปหมดเลย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงจริงๆพันธมิตรทำไอ้ตรงนี้เอาไว้เนี่ยเยี่ยมยอดมากผมขอปรบมือให้
ครับ
ทีนี้ มาดูว่า เราเนี่ยผมเนี่ยรู้หรือว่าคนทุกคนก็รู้จักทักษิณเป็นอย่างดี ผมจะถามว่า ทักษิณพูดอะไรที่เป็นความจริงจากที่เขาพูดบ้างหรือไม่ ตั้งแต่เขาเป็นนายกมาอะไรมาเขาเคยพูดตรงกับสิ่งที่เขา เราออกมาได้หรือไม่เช่น พูดดำเขาจะแปลเป็นขาว
ครับ
พูดขาวเขาจะแปลเป็นดำตลอดเวลา อย่างนี้อย่างที่ว่านิรโทษกรรมไม่มีอย่างนั้นใครเชื่อครับ ผมคงคนหนึ่งผมบวชมาผมก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องอมพระอมโบสถ์มาเลยครับผมก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่ว่าการกระทำของเขาเนี่ยอาจจะเออนะเออไม่โฉงชาง ค่อยๆด้านค่อยๆไปแต่แน่นอนครับไอ้เรื่องนี้ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไม่จริง และอีกเรื่องนึงคือ อย่างณัฐวุฒิเคยพวกแกนนำทั้งแกนนำแดงทั้งหลายแหละเจ้าพงศธร
ครับ
ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่า กฎหมายของกกต มันมันคืออะไรอะครับ มันศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนอะครับ พอผมเห็นพอพอพอพวกนี้เข้ามามากปุ๊บทุกคนถอยหลังกันหมด
ครับ
กลัวเหลือเกินนะครับมันกลัวอะไรครับผมถามจริง กฎหมาย ก็ต้องทำไปตามกฎหมายที่ถูกต้อง แล้วกลัวอะไรอะครับเนี่ย ตำรวจตำรวจโอ้โหออกมากันกลางไปหมด จากเดิมไม่เคยจับไอ้นั่นนี่ก็ไม่เคยทำอะไรเดี๋ยวนี้โอ้จับวิทยุสู่
ชุมชน
ชุมชน
ครับ
มันแสดงกันอย่างเต็มที่ ผมมองว่ามันเป็นอะไรเนี่ย บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยต้องมีทักษิณคนเดียวหรือจึงจะอยู่ได้ สถาบันอื่นเนี่ยไม่มีทางเลยเลยครับ ที่เราจะอาศัย ได้ และนโยบายของ ของเขาที่ออกมา ผมมานั่งคิดคิดเอ๊ะเขาทำได้ยังไงเขาจะทำได้จริงแค่ไหน ดูแล้วมันไม่มีทางเลย แต่เขาก็บอกว่าเขาจะทำ เขาจะทำก็สัญญาว่าเขาจะทำอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ผมต้องบอกเอ๊ะมันยังไง ผมอยากจะเรียก เรียกรัฐบาลชุดนี้ว่า รัฐบาลไพร่ได้ไหมครับ
<laughs> รัฐบาลไพร่
รัฐบาลไพร่ได้ไหมครับเพราะว่า
<laughs> สุดแล้วแต่ท่าน
เขา พวกเสื้อแดงเนี่ยเขาใส่เสื้อไพร่เลยนะทักษิณก็ใส่เสื้อไพร่นะ
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าคุณสังเกตดีๆตั้งแต่ที่เขามี ออกมาอาละวาดนะเขาใส่เสื้อเลยนะไพร่ เพราะงั้นรัฐบาลชุดนี้ผมจะเรียกว่าไพร่ได้ไหม
<laughs> ครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะ ต่อไปนี้เนี่ย พวกไพร่จะครองเมืองแล้วล่ะครับ เพราะงั้นพวกอำมาตย์ หรือคนชั้นชั้นกลาง จงสยบ กับเขาได้แล้ว ตอนนี้บ้านเมืองเราไพร่เป็นใหญ่แล้วครับขอบคุณครับ
ครับ อืม
แบบที่เขาว่า
ครับ
กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจม
ครับ ครับ
ผู้ดีจะเดินตรอก ที่ครอกจะเดินถนนคำทำนายใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ก็เข้าใจว่าทางช่องสิบสามมีท่านมีท่านไพศาลท่านชัยวัฒน์เนี่ยก็บอกเรื่องนี้เป็นช่วงๆมาอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
ครับ ครับ
พอถึงวันนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่า จะมีคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ตื่นรู้
ครับ
และส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะวิ่งตามกระแสการต่อสู้
ครับ
มีคนจำนวน เก้าแสน กว่าคนนะครับที่ไปเลือกโหวตโนได้เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน
ครับ
คน
ครับ
ก็ต้องถือว่าคน เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน คนที่ตื่นรู้เนี่ยไม่ง่ายใช่ไหมครับที่จะฝ่าทั้งกระแสความเข้าใจกระแสความกลัวทักษิณกระแสการใส่ร้ายป้ายสีหรือแม้แต่พวกเดียวกันเองที่อาจจะเห็นต่างกันใช่ไหมครับ
ครับ
นั้นในส่วนนี้ก็น่าจะภาคภูมิใจนะครับคน เก้าแสน กว่าที่ไปเลือกโหวตโนได้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ
ครับผมอยู่ในสายครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับผมผมเรืออากาศเอกอดุลเป่งขำนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ต่อได้เลยครับ
ผมเหรอ
ครับพูดต่อเลยครับ
ครับท่านครับหวังว่าท่านคงจำผมได้นะ
จำได้ครับท่านอยู่ เอ สหภาพ เอ โอ ที ครับผมจำได้ครับ
ผมตอนช่วงนี้ผมยังไม่อยากจะให้รัฐบาล รีบทำอะไรแล้วครับขอให้เอาคุณวีระกับคุณราตรีกลับก่อนนะครับ
ครับ
<laughs>
มีแนวโน้มครับ
ครับผมอยากให้รัฐบาลชุดนี้เอาคุณวีระกับคุณราตรีกลับมาก่อน
ครับ
แล้วคิดจะทำอย่างอื่น นะครับแล้วเพื่อที่ได้กลับมาแล้วก็มาล่อพวกความมั่นคงทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ ครับพูดต่อเนื่องเลยครับ
ครับ โดยโดยโดยเฉพาะสถาบันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทหารและตำรวจโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยจะต้องรีบดำเนินการ นะครับ ผมผมขอจะฝากท่านบรรณวิทย์ไว้แค่นี้เพราะผมก็
ครับเสียงคงไม่ดีชื่นชมท่านครับท่านเคยต่อสู้กับผมมาที่การท่าอากาศยานครับ
ครับผม
อ๋อครับร่วมต่อสู้มาอย่างแข็งขันเลยนะครับครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ ครับขอบขอบคุณท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับก็เรียนท่านว่าผมเชื่อว่า คุณวีระกับคุณราตรีจะได้กลับเร็วๆนี้ครับ
ครับ
ครับก็คงได้กลับเร็วๆนี้เพราะว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่เป็นสับปะรดขลุ่ย
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะเอาเขาไปติดเออแล้วไม่รู้ว่าพนิษฐ์เขตนี้ได้ไหมฮะสส
ไม่ได้ครับแพ้ไป สองพัน กว่าคะแนนแต่ถ้าโหวตโนไปรวมนี่ชนะนะครับ
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ชัดเจนมากครับ มีคะแนนโหวตโนในเขตคุณพนิษฐ์เกือบประมาณ หกพันคะแนนคุณพนิษฐ์ขาดไป
ครับสมน้ำหน้า
สองพัน กว่า
สมน้ำหน้าหลอกเพื่อนเราไปโดนจับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็บัตรเสียเนี่ยนะครับ ผมยังเชื่อว่าบัตรเสียส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโหวตโน
ครับ
มันจะมั่วเราหรือเปล่าเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะไปดูได้ครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ สายต่อไปครับ
ฮัลโหล
ครับ เชิญครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ พูดต่อเนื่องเลยนะครับ
เออดิฉันโทรมาจากวังทองหลางกรุงเทพนะคะ
ครับ เชิญครับ
จะเรียนถามว่าประเทศไทยเป็นศาสนา เป็นเมืองที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ
ครับ
แต่ทำไม ถึงได้มีอยู่แค่กระหยิบมือเดียว ที่รู้จักดีรู้จักชั่ว
<laughs> ครับ
เช่น เอฟ เอ็ม แล้วก็สยามไทย แล้วก็ เอ เอส ที วี นอกจากนั้น หกสิบกว่าล้านคนนี่ไม่รู้จักคำว่าดีหรือชั่วเป็นยังไงเหรอคะ ข้อที่สองนะคะสื่อนะคะ
ครับ
สื่อเมืองไทยเนี่ย สมควรจะปิดไม่ต้องสอนแล้วค่ะ นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ทั้งหลายอ่ะ
ครับ
เรื่องเขตแดนคุณไม่พูดถึงเลย
ครับ
เรื่องคนที่เขาทำดีคุณไม่เอามาออกข่าวเลย แต่ไอ้พวกชั่วๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ สามารถโฟนอินข้ามประเทศมาปลุกระดมได้ตลอดเวลา
ครับ
นี่เหรอคะคุณสมบัติของสื่อไทย ข้อที่สามนะคะ
ครับ
การที่นักการเมืองนะคะ ของประเทศอื่นนะกว่าเขาจะฟอร์มตัวขึ้นมาได้เขาต้องหาเสียงแทบแย่ แต่เมืองไทยขอให้คุณมีทุน มีมีมวลชน บวกความชั่ว คุณสามารถครองอำนาจได้นี่เหรอคือประเทศไทยซึ่งสมควรซึ่งเคยคิดว่าน่าอยู่แต่คิดว่า ชาตินี้คงไม่น่าอยู่แล้วเมืองไทยสมัยนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับจากวังทองหลางครับ
ครับมันก็ ความจริงทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ความจริงทั้งนั้นเลย
ซึ่งท่านท่านก็ท่านก็ให้สัญญาณมาต่อเนื่องกับเรื่องเหล่านี้มาตลอดครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ย ครับ ครับเราก็ทานเขาไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าเราเป็นแต่เพียงสื่อเล็กๆนะครับก็ทำไปก็โดนแกล้งไป
ครับ ครับ ครับ
โดนปรามาสไปตลอดเวลาเลยครับบอกโอ้โห
<laughs> ครับ จะขอทุนสนับสนุนก็ยังยากใช่ไหมครับ
ไม่มีโอกาสเลย
ครับ
แล้วสู้กันด้วยหมัดรุ่นๆครับ
ครับ ขนาดแนะนำรัฐบาลไปแล้วรัฐบาลก็ยัง พูดเก่ง แต่ว่าไม่ไม่ดำเนินการอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหมครับ
ไอ้ผู้เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับท่านครับ
คุณยอมได้เลยคุณยอม
ครับ
ยอมคนคนกล้า
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ได้เจอหลายวัน
เจริญพร
<laughs> ครับ
คืออาตมามีความคิดเห็นอย่างนี้ คือบ้านเมืองเราในปัจจุบันเนี่ยต้องถอยหลังไปในสมัยคอมมิวนิสต์อ่ะ คำว่าถอยหลังไปสมัยคอมมิวนิสต์เนี่ยหมายว่าต้องใช้ทหารเนี่ยออกจัดรายการ ประจำภูมิภาคประจำจังหวัด สมัยก่อนก็เรียกปอบขวัญทหารกล้าใช่ไหม
ครับ
ปอบขวัญทหารกล้านี่ก็ปอบขวัญทหารกล้าเพื่อทีนี้ว่าเราจะจัดรายการแล้วได้นำคนทั้งหลายก็เชิญชวนกันว่าหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ได้ว่าว่าใครเข้าใจประชาธิปไตยให้มาบรรยายแข่งขันกันแล้วจะได้รางวัลเราจะได้รู้ว่าน้ำหน้าของคำว่าในปัจจุบันเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยมันหมายถึงอะไรอย่างไร
ครับ
นะแล้วเรื่องเนี่ยไอ้อาตมาก็เล่นไม่เป็นไอ้เน็ตบุ๊กไอ้นี่ไอ้ไอ้พวกนี้นะ
ครับ Facebook Facebook ครับ
มันต้องมีคนเราต้องจ้างพวกเราเนี่ยเข้าไปสู่ในรายการนี้แล้วปลุกแล้วให้ถามคนที่เขาเล่นในรายการว่า ถามว่าเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าคุณมีพ่อแม่แล้วคุณไม่เคารพพ่อแม่เนี่ยคุณจะแย่ต่อไปหรือคุณจะเจริญต่อไปอ่าฉันใดประเทศไทยเมืองไทยที่เขาที่เขาบอกว่าจะล้มสถาบันในภายปีห้าห้าห้าเนี่ยนะมาเมื่อเมื่อภาคเย็นนี่ที่เขาเปิดไปในเกเรตบุ๊กแล้วเขาจะล้มในภายอย่างนี้แล้วเนี่ยมามาเหมือนกับคณะรัฐชุดเนี่ยพอเปิดปุ๊บมาจะจัดงานเทิดมันเข้าตำราเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อจะ พูดให้ดีใจอ่ะนะและผลสุดท้ายไม่พึงกระทำผลสุดท้ายมันก็เข้าตำราเขาเรียกอะไรดีอยู่แค่หน้าบ้านทั้งหลังนี่เละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย
ครับ
นี่นะนี่ในหลักของรัฐบาลเนี่ยแล้วก็เดินคุณธิดาแดงเนี่ยและก็ในใจอึ้งภากรที่อาตมาดูช่องไอ้อื่นนี่นะที่เขาบอกว่าจะต้องติดตามลวนลามจะต้องให้ยกเลิกมาตราสิบสองร้อยสิบสองให้ได้ และเมื่อวานนี้อาตมาก็ดีใจชั่วขณะหนึ่งที่ผลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญบอกว่าถ้าใครจัดรายการเปิดทางการอภิปราย ถึงสถาบันกลับทันทีแต่มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยคุณโยมว่า มันจะเป็นไปได้หรือมันจะเป็นไปแต่ปากขนาดนี้รายการต่างๆไอ้ วิทยุชุมชนที่เขาพูดไม่ได้เบียดเบียนอะไรเลยก็ยังถูกทำลายลงแล้วอย่างนี้เนี่ย แล้วในหลักที่แท้จริงเราเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าเราไม่ทำผิดถึงถูกไล่ออกเนี่ยเราไม่กลัวอะไรนะ
ครับ
ยังไงเราก็เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้แล้วเราจะคิดอยู่ชั่วขณะแล้วเราไม่คิดหรือว่ามันเป็นอย่างนี้งั้นถอยหลังอดีตเราไม่ต้องนับเลยนับปัจจุบันไปไม่มีบรรพบุรุษสร้างชาติมาแล้วเราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งแห่งการเล่าเรียนนะ เหมือนกอไก่ขอไข่เราไม่ต้องเรียนมันเลยตั้งบัตรล้มไปหมดแล้วก็ตั้งกันใหม่อย่างเงี้ยแล้วประเทศชาติอื่นเขาจะยอมรับเราหรืออย่างนี้ก็เป็นต้น แล้วเมื่อคนปัจจุบันเนี่ย แต่อาตมาก็มันเป็นอย่างนี้นะอาตมามาคิดเด็กในปัจจุบันเหลนอาตมาอายุสี่ขวบเขาชวนยายเขามาเยี่ยมอาตมาเขาบอกว่าตาถูกรถชนโอ้นี่ขนาดเด็กสี่ขวบพูดอย่างนี้ได้ความคิดของเด็กแล้วที่เด็กที่มันเรียนไอ้คอมพิวเตอร์ที่มันมันคิดไปนอกกรอบที่มันเชื่อโดยเฉพาะ
ครับ
อ่าที่มันทำลายร่วมกันในอินเทอร์เน็ตในเน็ตบุ๊กอะไรเรื่องสถาบันที่มันด่ากันกับบ้านฮันแหลกเนี่ยแต่บุคคลพวกนี้นะในอนาคตชาติเนี่ยประเทศไทยเรานี่จะเป็นแอฟริกาจะไม่มีข้าวปลาหากินฉันใดจะเป็นขาด้วนแขนด้วนเนี่ยก็อยากจะบันทึกจารึกแผ่นศิลาเขาไว้ในอนาคตชาติเมื่อเขาเปิดดูจะได้รู้ว่าบุคคลเช่นนี้ด่าบุคคลผู้มีบารมีสูงสุดก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปรียบเหมือนพระโพธิสัตว์ที่แท้จริง
ครับ
โดยไม่คำนึงถึงใครโดยช่วยดูแลทุกสัดส่วนเมื่อมีใครร้องขอก็ช่วย อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ทางนั้นสถานการณ์บ้านเมืองของเราในขณะนี้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรล่ะมันดีแต่ข้างนอกข้างในมันผุหมดแล้วมันก็เข้าตำราที่ว่าไม้โพงนะมองไปไกลๆโอ้เห็นใหญ่ร่มเย็นพอเข้าไปใกล้ล้มทับตายเลย นั่นสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วอย่างเมื่อวานนี้พอดีอาตมาก็จะขออย่างนี้ตามหลักที่แท้จริงมันไม่ใช่โจรกลับใจนะไอ้ที่เขาสาธกยกกระทู้ให้รู้ความว่าพระองคุลิมาลกลับใจไม่ได้กลับใจเป็นไปตาม
ครับ
step เพราะท่านจะต้องไปเดินเรือดังนั้นแล้วสุดท้ายท่านจะฆ่าแม่ท่านให้ครบหนึ่งร้อยนิ้วเนี่ยเพื่อการศึกษาวิชาที่เพื่อนร่วมกับอาจารย์หลอกท่านเพื่อจะให้ถูกฆ่าในหนึ่งร้อยนิ้วเนี่ยเขาไม่เรียกโจรกลับใจเขาเรียกเป็นไปตาม
ครับ ครับ
step อย่างนั้น
อ่
ครับ เหตุ
ถ้าโจร
า
ปัจจัยครับ
กลับใจที่แท้จริงมันต้องทำผิดแล้ว หมายว่ากลับใจแล้วจะประกาศให้เป็นบุคคลดีเด่นได้ต้องตายเสียแล้วทั้งนั้นไปประกาศเมื่อยังไม่ไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวมันลืมตัวฉะนั้นคนเรามายกย่องอะไรทำที่หายหมดนั้น
ครับ
ขอแสดงความขอเจริญพร
ครับนมัสการครับท่านครับ
ครับว่าครับ
ครับ
แหมพระคุณเจ้าพูดถูกเลยนะครับ
ครับ
และทันสมัยมากสมัยก่อน